เก่งไม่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 เก่ง
พี่ออมเล็ตบอกว่าไม่เก่ง พี่ออมเล็ตแกล้งน้องนะดูนะ
ไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง ไม่เก่ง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 
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องเฌอเบ็ท Funny ทำไมวันนี้เฌอเบ็ทแต่งตัวแบบนี้คะลูก พี่ดอนบอกว่าวันนี้หนูแต่งตัวไปผิดใช่ไหม
ได้ใส่ชุดสีขาว
เอาเหรอ โอเค แล้ววันนี้แม่อูมีให้เด็กๆทำกิจกรรมนะ ให้เขียนชื่อตัวเองว่า เดี๋ยวไปดูว่าน้องเฌอเบ็ทเขาเขียนชื่อตัวเองได้ไหม โอเคไหม ไปออมเล็ตไป ไปแล้ว เด็กๆคะ พร้อมแล้วหรือยังคะลูก
พร้อมแล้วค่ะ
เฌอเบ็ทพร้อมหรือยังคะ แต่วันนี้แม่อูจะให้ออมเล็ตเขียนชื่อและนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นนะ แต่ไม่รู้ว่าเฌอเบ็ทเขาจะเขียนได้ไหมเฌอเบ็ทรู้ไหมว่าชื่อตัวเองเขียนยังไง รู้ไหมคะ เดี๋ยวแม่อูจะให้ดูในโทรศัพท์นะว่าชื่อเฌอเบ็ทเขียนยังไงแล้วเอาสติกเกอร์ติดโอเคไหมคะ นี่นะคะ สติกเกอร์ของแม่อูก็มีนะคะ มีพยัญชนะไทยนะคะ ครบนะคะ ไม่รู้ว่าเด็กๆเขาจะทำได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ ออมเล็ตแกะให้น้องแผ่นหนึ่งแล้วก็ของออมเล็ตแผ่นหนึ่งนะ ไปรีบแกะเลยลูก รีบแกะเลย
ไม่ไปก็ยังเขาไปคน
อยากเขียนตัวเล็ก
เฌอเบ็ทจะเขียนเป็นไหมนะ เฌอเบ็ทเขียนเป็นไหมนะอ่ะให้น้องหนึ่งแผ่น
นี่มัน หลายแผ่นเลยนะ
ให้น้องหนึ่งแผ่น นี่นะคะ ให้น้องเฌอเบ็ทหนึ่งแผ่นนะ อ่ะออมเล็ตหนึ่งแผ่นที่เหลือเอามาให้แม่อูค่ะ ที่เหลือเอามาให้แม่อูนะ ไป
แล้วแล้วแล้วเอาอะไรติด
เริ่ม นี่ไงที่ออมเล็ตนั่งอ่ะยืนทุกคนยืนก่อนเร็วลูก นี่นะคะ เดี๋ยวเขียนนะคะ ว่าชื่อตัวเองเขียนยังไง เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วค่อยค่อยดึงสติกเกอร์ออกนะ โอเคไหมคะ ไป แล้วนี่นะคะเฌอเบ็ทเขาก็กำลังติดชื่อตัวเองนะ ซึ่งแม่อูก็จะ พิมพ์ให้เขาดูว่าชื่อเขาเขียนยังไง
เสร็จแล้ว
เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ส่วนของออมเล็ตนะคะ โอ้ชื่อนามสกุลด้วยออมเล็ตนี่นะคะ ของออมเล็ตนะคะ ง่ายไหมออมเล็ตง่ายไหม
ออาหนูอาอา
ชอบไหม เด็กหญิงใช่ไหมตรงนี้คือเด็กหญิงใช่ปะ
อาอาอยู่
ใช่
อ่ะ
ไหนอ่ะ
ออ่างเหรอ
ใช่
หนูก็ท่องดิ ท่องได้ไหมออ่างฮอนคูกตาโต เห็นหรือยัง เห็นออ่างยัง
นี่ใช่ไหม
อันนั้นฮอนคูกค่ะลูกออ่างอยู่ไหนคะ เออ เอามาติดเลยลูก
เอาสีชมพูดีกว่า
เออ เอาสีอะไรก็ได้นะ เร็วเฌอเบ็ทรีบทำเร็ว ใครเสร็จก่อนคนนั้นชนะนะ ไปเร็ว
หนูไม่อยากหนูไม่อยากอยู่กับพี่เล็บ
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่อยากอยู่อ่ะ เพราะอะไรอ่ะ อ่ะ ต่อไปตัวอะไรอีกคะ
ใช่ ใช่
สระเอ
ใช่เออีกแล้ว
สระเอมีอีกตัวไหม มีไหมคะ
มี มีค่ะ
เออ เขียนไปเลย สระเอ อ่าน นี่นะคะเฌอเบ็ทเขาก็ ก็กำลังทำนะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ
อำเลยขาดโรลิงตัวหนึ่ง
วลีรักใช่ป่ะ เดี๋ยวรอของน้องก่อนลูก
เดี๋ยว
บอใบไม้บอใบไม้
บอใบไม้ใช่ใช่ แล้วก็อะไร ไม้แต่คู
ไม่จะครูมีไหมอ่ะ
เอาให้มันตรงอย่างนี้ค่ะ
ไม่จะครูมีไหม
อืม ตัวนี้ไง นี่ตัวนี้ไงคะนี่แม่อูก็จะช่วยน้องเฌอเบ็ทด้วยนะ
พี่เจอเริ่มเลย ทำไมไม่เอาไม้มันตะขูตัวเล็ก ทำไมไม่เอาไม้ตะคูตัวเล็ก
ไม่เป็นไรออมเล็ตเอาสิ่งที่เราแบบว่าเราทำได้อ่ะไป
ไม่
โอ้ยออมเล็ตปวดขา
ออมเล็ต ก็นั่งยองๆสิยืนก็ได้ดูน้องดิ อ่าเฌอเบ็ทได้ไหม เดี๋ยวมาดูผลงานต่อนะ
แล้ว
อันนี้นะคะก็จะเป็นชื่อของออมเล็ตนะคะก็ออมเล็ตเด็กหญิงวลีลักษณ์อมรไทยสุนทรส่วนของน้องเฌอเบ็ทนะคะตอนนี้ก็ได้แค่ชื่อเล่นนะคะ ส่วนชื่อจริงกับนามสกุลก็ยังไม่ได้ออมเล็ตช่วยน้องหน่อยได้ไหมคะ
ให้หนูให้พี่เด็กช่วย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเพราะอะไรอะคะหนูทำได้ไหม
น้องแม่เขียนเขียนชื่อมอเอ็ม
เออเขียนชื่อพ่อเอ็มก็ได้ปะ
แม่อุ่น
ไม้หันอากาศไม้หันอากาศอยู่ไหนไม้หันอากาศอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้
นี่นะคะ
หายอากาศเลย
เออไม้หันอากาศนะ จะเสร็จไหมเนาะวันนี้เฌอเบ็ททำจะเสร็จไหมลูกหืเฌอเบ็ทคิดว่าตัวเองจะทำเสร็จไหม ฮะ
เธอเป็นชู้ชู
เฌอเบ็ทสู้ๆนะเขาให้กำลังใจตัวเองนะ เฌอเบ็ทคะ
ขา
ให้แม่แม่ให้ให้พี่ออมเล็ตช่วยไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ชาอยู่ไหนอ่ะ
ฮะให้พี่ออมเล็ตช่วยไหมคะ
ชา
สระอาก็อันเดิมไง ตรงเมื่อสักครู่นี้ตรงไหนคะ สระอาอยู่ไหนลูกเมื่อกี้หนูหยิบมาจากตรงไหนอะ หาไม่เจอแล้วไงสระอาอยู่นี่ไงสีชมพู
ให้
เห็นไหมเห็นยังคะสนุกไหมลูกสนุกไหมคะ
หนูค่ะใช่ค่ะ
พ่อเอมเล่นไหมล่ะ
ไม่ให้ครับดูเอา
ดูใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าออมเล็ตใส่ผิดออมเล็ต จะโดนปรับเงิน เป็นจำนวนยี่สิบบาท อันนี้เขาก็เขียนชื่อแม่อูนะแล้วก็นามสกุลนะคะ
เอ้ยรอเรือรอเรือ
เดี๋ยวให้เขียนชื่อพ่อเอ็มให้ให้พ่อเอ็มลองให้ออมเล็ตสะกดเป็นชื่อพ่อเอ็มดีไหม ออมเล็ตรู้ไหมว่าพ่อเอ็มชื่อจริงชื่ออะไร
ฮะรู้
ชื่อไหม พ่อเอ็มชื่อจริงชื่ออะไรคะ
จิรายุทธ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ออมเล็ตลองสะกดดูเออให้ออมเล็ตลองสะกดดูโอเคไหมเฌอเบ็ท
มอนไทยสุนทร
มาม่าอยู่ไหนอ่ะมาม่า
มอม้า
นี่ไง
เก่งมากเลย
อ่าป้าป้า
ป๊าป๊าเลื่อนไปไปมาทำให้เดี๋ยวมาทำให้
หนูต้องเขียนห่างๆลูกนามสกุลต้องห่างๆจากชื่อลูก เฌอเบ็ท ออ่างต้องห่างๆอย่างนี้อ่านามสกุลต้องห่างกันนะ ใช่ไหมมันต้องห่างกันนะลูก แต่แม่อู้เหมือนเขียนติดไปนะเขาก็เลยแบบว่าไม่เข้าใจนะ เสร็จยังคะออมเล็ตนามสกุลแม่อูเสร็จยัง
เสร็จแล้วเหลือชื่อ
อ่ะต่อไป ชื่อพ่อเอ็ม
ออุดออุด
อันนั้นหมูแล้วออมเล็ตอันนั้นหมูแล้วลูก
อุดอุด
อ่ะอูเขียนยังไงอูแม่อูเขียนไง
อ
ออะไร
แม่เป็น
อ๋ออุอุ
ออูอูอะไรแล้วก็อะไรข้างบน
ตัวเยื่ออยู่ไหนอ่ะ
ออ่างออ่าง
อุ
ตัวเยื่ออยู่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่รู้เหรอลูก
ตัวเยื่ออยู่ไหนอ่ะ
หนูได้เรียนหนังสือไหมเนี่ยฮะ
ตัวเยื่ออยู่ไหนอ่ะ
รอเรือรอลิงวอแหวน รอเรือนี่ไงสีเขียวไงลูกไงพ่อเอ็มชี้ให้แล้วเห็นไหม เจอไหมเจอไหมคะ
โอ้ที่อยู่
เอ
ไม่ได้
๊ใช้ได้เนาะเก่งจังเลยเนาะ
เจอ เขาชอบที่ฉันได้
เสร็จยังเหรอเนี่ยอันนี้ถูกไหม
เฮ้ย ฮะ
ผิด
อันนั้นอ่านว่าอะไรอู
อันนั้นมันอู สระอูไม่ใช่สระอู แล้วไม่อะไรไม่จัตวาที่ไหนล่ะลูก
อูใช่ไหมพ่อเอ็ม
แล้วอันนี้อ่ะ
ผิดค่ะอันนี้แม่อูเขียนอย่างนี้เหรอออมเล็ตฮะดีไม่เขียนอูด
อูดก็คือหมูร้องอูดอูด
เออ
ไอ้ทรีไหน
ไม่ตีแต่ลูกเลขเจ็ดอ่ะ
นี่จะแล้ว
เลขเจ็ดอ่ะลูกเสร็จยังใช่ไหมเสร็จยัง
นี่นี่จะแล้วจะแล้ว นี่จะแล้ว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 
อ่าอ่าอ่ารีบทำเลยลูกรีบทำ อมร
ใช่ชูชอ
เอ็มเขาเปลี่ยนนามสกุลให้เอ็มแล้วนะ
เป็นไร
เป็นสระโอ มันสระโอนะลูกไม่ใช่สระไอ
อมอนโทย
ดูนะดูดีๆอมรทุย
มามา
อมรทุยสุนทน
อยู่ไหนอ่ะ
หาไม่เจอเหรอ
ไม่ใช่หรอ
หนูได้เรียนหนังสือปะเนี่ยลูกหาวันๆได้เรียนหนังสือไหมคะ
หนูจะฉี่อยู่นะ
เฮ้ยฉีกไม่ได้นะทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะหาเร็วตั้งใจ
อันนี้คุณอุ
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ถูกแล้วค่ะอันนี้ถูกแล้วแต่ว่า สระไออ่ะสระไอไม่เป็นไรอะเขียนแนวเนี่ยนะ
อันนี้ถูกไหมคุณอุ
จะเป็น คุณอุถูกต้องค่ะแล้วชื่อพ่อเอ็มอ่ะชื่อจริงพ่อเอ็มชื่ออะไร
เฌอเบ็ทยังไม่เสร็จเลย
พ่อเม็ด
ลูกเขียนไปสองคำแล้วน่ะ
เปี้ยมเด็บ
นี่นะคะผลงานของออมเล็ตนะ ฮะออมเล็ตไปโรงเรียนทำอะไรคะลูก ฮะ
ไปเรียน
ไปเรียนเหรอ เรียนอะไรคะ
ไปเรียน ไปเรียนหนังสือ
ไปเรียนหรือว่าไปวาดรูปเอาดีๆ
ไปเรียน
ฮะ
ไปเรียน
เดี๋ยวแม่แม่อูจะไปถามมิตรนะ ว่าออมเล็ตไปเรียนหรือว่าไปเล่นหรือว่าไปวาดรูป
มามา
นับหนึ่ง
มาบาไม่จะไม่โจ้นับเลย
ทำไมอ่ะทำไมไม่ต้องนับอ่ะนับไม่ได้เหรอ
อย่า
ถ้าเฌอเบ็ททำผิดแสดงว่าเฌอเบ็ทไม่ได้ไปเรียนหนังสือนะ อ่าอมรไทย
ดูชอบ
สุนทรชื่อเล่นชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
หนูจะไปพันนี่
อ่า ส่วนออมเล็ตอ่ะชื่ออะไรคะ
วันนี้เราเอามาถึงตอนออมเล็ต
ออมเล็ตคิสขับนะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวพาแกะให้หมดเลย
ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็ติดสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะไปดูผลงานของเฌอเบ็ทกันเร็ว นี่นะคะถูกไหมคะพ่อเอ็มลักษนาราแต่นามสกุลพ่อเอ็มจะแปลกๆหน่อยนะอมรไทยต้นทอน
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวหน่อย
หนูชอบ
ต้องใส่ต้องใส่สระอูนะเมื่อกี้เฌอเบ็ททำผิดนะพ่อเอ็มทำตรงๆไม่ได้เหรอ อืม อ่าเดี๋ยวให้พ่อเอ็มทำใหม่นะอ่ะ
อาเบียเบีย
ชื่อ ชื่อเล่นเขียนถูกไหมถูกไหมพ่อเอ็ม
เชอร์เบตถูกต้อง
เออชื่อแม่
เด็กหญิงน้ำเพชรไม่ใช่โอ้ยดูนะออมเล็ตเขาให้เกียรติแม่อูมากเลยนะเด็กหญิงน้ำเพชรอาสาลิกิตนะแล้วก็คุณอุ นี่ชื่อออมเล็ตนะ อันนี้ก็เด็กหญิงวลีลักษณ์อมรไทยสุนทรส่วนนี้ชื่อพ่อเอ็มนะ
สอเสือหาย
ขาดอะไรพ่อเอ็ม
สอเสือ
ออมเล็ตไม่เก่งเลยอ่ะ
สอเสือตัวไหน
จิรายุทธ
จิรายุทธไงลูกนี่ไงสระอุยอยักษ์สระอุสอเสือ แล้ว
ช่วยกันแกะกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปทำลายนะเพราะว่าอันนี้เป็นสถานที่ของ
เดี๋ยวไม่ทำแบบนี้นะ
หอพักเขานะคะ ออมเล็ตระวังเล็บนะลูกเฌอเบ็ทแปะแกะแล้วลูก นี่นะเราก็จะเคลียร์บ้านให้เจ้าของบ้านนะออมเล็ตคะเมื่อกี้น้องเฌอเบ็ทติดสติกเกอร์ชื่อตัวเองออมเล็ตว่าเก่งไหม
มาช่วยแกะแล้วช่วยน้องแกะ
ไม่เก่ง
เฌอเบ็ทว่าตัวเองเก่งไหม
เก่ง
เก่งเหรอ
ไม่เก่ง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 
เก่งไหม
หนูเก่ง
ไม่เก่ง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  ไม่เก่งไม่เก่งไม่
เก่งไหมเฌอเบ็ทเก่งไหมเก่งเหรอนี่คะเขายืนยันว่าเขาเก่งนะทำไมถึงน้องถึงไม่เก่งอ่ะออมเล็ต
ไม่เก่งไม่เก่ง มันเบี้ยว
เพราะมันเบี้ยวเหรอ
แล้วก็สลับอันกันด้วยกลายกลายเป็นอมรไทยสนทร
ไม่ใช่ศูนย์โชว์ไม่ใช่สามโชว์
แล้วทำไมหนูไม่เก่งเลยอ่ะลูกวันนี้ฮะ
โอเค
ไม่เก่ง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 
เก่งไหมเก่งไหมสรุปหนูเก่งไหม
เก่ง
ออมเล็ตน้องไม่เก่งแล้วเหรอ
ไม่เก่งไม่เก่ง
พี่ออมเล็ตบอกว่าหนูไม่เก่งหนู
เก่ง
เก่งเหรอเขาบอกว่าหนูทำเบี้ยวหนูไม่ตั้งใจ
อืมหนูได้ใจ
ตั้งใจเหรอ
มัน
ฮะ
เดียว
ฮะพี่ออมเล็ตบอกว่าไม่เก่งพี่ออมเล็ตแกล้งน้องนะดูนะ
ไม่เก่ง ไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง ไม่เก่ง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 
เก่งไหมเก่งสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องเฌอเบ็ทด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ